ฮัลโหลอ้ายเต่า เฮ็ดหยังอยู่จ้า สิไปเล่นกับหมู่บ่ ว่างว่างก็โทรหาแหน่เด้อ จ้า จ้า คิดฮอดเด้อ
เบิ่งซุมื้อนี่ดูบัดนี้เอา แม่แต่หัวค่ำนี่ตะเวนตกดิน มึงอยู่ไส มาแต่ไส
อืม
ยามใดมึงสิเข้าเฮือน
เออ
พู้นน่ะ
กูสว่านี่
นู้ เจ้าเบิ่งดู อัน เว้าง่ายๆเด้อ
อืม
คันเรียนทั้งแบบ มหาลัยจังซี้เนาะ
อืม
คันเลื่อนขั้นก็เป็นด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์จม
เออด็อกเตอร์จม
อืมก็บ่ให้เขาหลายบ่แม่นมึงไปหาขี้ดื้อทางใดบ่
ก็บ่ อ้ายฮู้บ่
อืม
ก่อนคบกันแรกๆนี่ ข้อยซัวปานใดเด้อ มันก็ว่าข้อยดี
อืม
เผลอๆนะ แม่ข้อยให้หั่น
อืม
มันช่วยข้อยทุกเรื่องแก้ปัญหาให้ทุกด้านเลย
โอ้
แต่เดี๋ยวนี้หั่น
อืม
ข้อยพยายามปรับตัวเพื่อมัน
พยายาม
เออน่ะเออนั่นละไปโลด
พยายาม อืม
ปรับตัวเพื่อมันเนี่ย
อืม
เพื่อจะเป็นคนดี
อืม
แรกๆแม่นอยู่ หลังๆ โอ้บักห่ามเอ้ยคือซัวตายแท้มันดัน ที่ดีปานใดก็ว่าซัว ฮี
โอ้ย จักสิว่านำจั่งใดเนาะหำเว้ย
นี่บ่มันเป็นดังคำสุภาษิตเขาว่า
ว่า
คบกันแรกๆก็หวาน หลังๆนี้บ่ต้องฟังมันดอกคิดบ่ออก
กูบ่เคยฟังดอกสุภาษิตนี่
อืม
กูเคยฟังแต่ว่า แรกแรกรัก น้ำต้มผักก็ว่าหวาน พออยู่นานกินน้ำผึ้งยังว่าขม พออยู่โดนไป หัวใจ ก็ตรอมตรม
ทุกข์ระทม
ทุกข์ระทมตายหยัง น้ำผึ้งขม น้ำตาลเฝื่อน เสมือนเครือกอฮอ พู้นตั่ว
โอ้ย มึงไปฟังมาแต่ใดไอ้
กูแต่งเอาเนาะ
เทื่อหน้าอย่าแต่งเด้อ แต่ซ้ำนี่อั่นข้อยก็ประสาทพอแรงแล้ว ยังให้ข้อยมาประสาทนำเจ้าอีกเหรอ
เอ้า ก็เว้ามึงผ่อนคลายแหม
อื้อยังสิเครียดตื่มมันแหละ
เห็นมึงหน้าบูดกูก็จักสิเว้าอิหยังนำเนาะสู
เจ้าพ่อสิมีความคิดซอยเหลือทางออกให้ข่อยว่าลูกพี่
ช่วยเหลือมึง
เออ
บัดจูมีแฮงนำกันกูไปอยู่ไสซั่นกูบ่เห็นเว้าสู่กูฟังจักความเดะล่ะกูบ่ได้มีแฮงนำเดะล่ะ
เป็น บ้าของอันนี้มันสิร่วมกันได้เนาะมะขะล่ำกระดอ
นี่บัดยามทุกข์ตะ อั่น ทุกข์ใจมาคือมาให้กูหาทางออกช่วยซั้น
อันเดสัต
เว้าซื่อซื่อดอกหวาบัดยามเห็นผู้สาวนั่นบ่เห็นหัวกูบัดยามจั่งซี้แคดแลดโลดดอก
อุ้ยข่อยก็มีผู้พึ่งพาผู้เดียวเนาะข่อยก็มีลูกพี่ผู้เดียว
โอ้ยเนาะ มึงฟังกูหำ เดี๋ยวนี้ปัญหาผู้สาวมึงคือหยัง
เอาคือจังเสียว
อืม
ยกตัวอย่างมือนี้เลยก่อนมันออกไปเฮ็ดงานหั่น
เออ
มันบอกว่าหั่นยามว่างก็โทรหาเนี่ยเขาเนี่ยเด้อ
อืมอืม
บัดพอตกบ่ายมาจังไดมาเป็นลูกผีลูกคนบัดนี้
คือว่าจั่งซั้น
โอ้ยจากฝ่ามือเนี่ยพลิกปั๊บหลดลงตั้งแต่ปุ๊บหลด
หลังตีน
โอ้
เอ้า
เจ้าหูว่ามันว่าจังได
ว่าจั่งใด
มันว่าข่อยเว้าใส่มันมันมันว่าข่อยไปซดมันเราไม่เครียดให้เรื่องแต่แต่ศาสตร์ปางกวนพุ่นความเก่าความหลังเอาง่ายขึ้นมาเบิดมึงสิเลิกซ้ำใดความคิดนั่นง่ายขึ้นมาตั้งแต่ข่อยไปเส้นเราร้านค้าหันแต่ปีก่อนปีไก่
เออ
มันก็ยังงัดขึ้นมาเว้าฮู้กันตะปูสามต่อขี้ดินเด้ออีนี่กันแสลงวะ
อิหยังเทียบกับปูอิหยังตะปูสามอิหยังแสดงต่อขี้ดินอิหยังมึงมึงเรียงคำเว้าดีดีดูก่อนมึงเว้ากับกูดิ
บัวแสลงงัดหันคือตะปูสามมันงัดจากบ่แอว
เข้าใจ อั่น มึงผิดกันกับช่างเฮ็ดเรือนบ่หรือผิดกันกับผู้สาวเดี๋ยวนี้คือได้ใช้ตะปูสามคือได้ใช้สแลงฮะ
เปรียบเทียบไอ้เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบว่ามันเป็นอิหยังล่ะผู้สาวมึงเป็นหยังนะ
ผู้สาวข่อยเป็นแสลง
บ่แม่นมัน
กะกะจังว่ามันเครียดให้ข่อยโดยบ่มีเหตุผลหยัง
โอ้
แม่งอันนี้กันโอ้ยเข้าใจยากเด้อแม่งอันนี้เด้อ
แม่นบ่เว้าจั่งซี้กูก็บ่อยากได้ผู้สาวแล้วล่ะเว้ย
แม่งอันนี้หั่น
เออ
ด่าเต็กก็แม่
เออ
ตีเต็กก็พ่อ
เออ
โซเต็กก็ไทยกลางบ้าน
ก็โพดแหล้ว
จังว่าข่อยขึ้นหาทางออกอยู่ข่อยสิเฮ็ดจังได
ปะแม่งโลดนะ เออ
ฮะ ให้ป้าเลยน่ะ อู้ เจ้าก็ว่าง่ายโพดลูกพี่แนวข่อยมันก็ฮักเขาอยู่แหม
ฮักเขาอยู่
เออ
เอาจั่งซี้ไปหำ ให้มึงหั้นอดสาเอาซะก่อน อืม อดสาอยู่นำเขาก่อน ชีวิตคู่นี่เนาะ
อืม
คันผู้หนึ่งเป็นจั่งซั้นแล้ว ผู้หนึ่งก็ต้องอ่อนต้องโยนนำ ผู้หนึ่งเป็นไฟ
เออ
ผู้หนึ่งก็ต้องเป็นน้ำ อาศัยความเข้าอกเข้าใจกันตั่วเนาะ คันสมมุติว่าอยู่นำกันไปแล้วหั้น ให้มึงเต็มที่นำเขาโลด เขาสิว่าอิหยังก็ช่างอย่าไปเครียดอย่าไปหยังให้เขา
อืม
อืม คันเจ้าของรักเขาอยู่ เฮ็ดนำเขาดีดี สุดท้ายหั้นบ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นก็ช่าง สิ่งสุดท้ายที่มึงสมควรเฮ็ดก่อนมึงสิเดินทางไปจากเขาหั้น
เออเฮ็ดจังได๋อ้าย
ให้มึงพามันไปพบจิตแพทย์ก่อนเด้ออีอันนั้น
หึ พบจิตแพทย์
กูว่ามันบ่เครียดฝังใจก็ประสาทใหญ่หัวมันวะ
ประสาทไงวะ
จั่งซั้นตั่ว คนบ้าอิหยังนั่นทักหาซื่อซื่อก็ยังสูนบัดนี้แหม พอไปฆ่าถิ้มเลยกูว่า
อือว่ะ
แต่
แม่นอยู่เนาะ
แต่ขนาดแม่มึงยังมีเหตุผลเดะ
แม่นลูกพี่
ว่ามึงบ่ไปเฮ็ดงานเลาจั่งเครียดให้มึงเลาจั่งร้ายให้มึงเดะ
เออ
บ่ต้องท่ารอฟังคำตอบดอก ไปท่าฟังหมอเขาสิแจกยาอิหยังให้มันพู้น
ถึงขั้นกินยาเลยเหรอ
หนักอาการกูว่า จักหน่อยอยู่ซื่อซื่อมึงอั่นตบยุงซื่อซื่อก็เครียดเดะว่าเสียงดัง เชื่อกูโลด
อุ้ย ติงตูแฮงก็บ่ได้เลยตัวนี้
เอ้า ท่าเบิ่งเถอะแหม
อือแม่นความเจ้าเนี่ยเนาะลูกพี่
นี่ ไลฟ์ ไลฟ์โคช ไลฟ์โคช ไลฟ์โคช
โอ้ยไล่ขวดแปรบ่ออกก็ยังมาเว้าอีกอยู่